เขาเป็นเจ้านายผมอะครับ ผมจะทำอะไรได้
ไบร์ทขอเล่นสองทางทางนี้ด้วยทางหนึ่งดีนะเป็นกลัวๆแล้วเป็นอีกทางหนึ่งเป็นแบบ พระเอกเลยอ๋อเขาเป็นเจ้านายผมอะครับผมจะไปทำอะไรได้ลองลองดู
แค่เจียมเจียมนิดหน่อยนะ
เออ
มีหลังตรงหน่อย
เออ
เอาอันไหนก่อนครับ
เอามาทางหล่อๆหน่อย
เจียมเจียมตัว
อืม
เออว่าจะถามตั้งนานแล้ว ว่าทำไมนายอ่ะต้องยอมให้ผู้กำกับเขากดขนาดนั้นด้วย เป็นฉันนะ สวนกลับไปนานแล้วนะ จริง
ก็เขาเป็นเจ้านายผมครับ ผมจะทำอะไรได้ ผมก็เลยต้องปล่อยไป
อยู่กับเนสเป็นอย่างนี้ดีกว่า
โอ้อย่างเงี้ยเขาไม่เรียกว่าปล่อยว่ะเขาเรียกว่ายอม
ไปอันนั้นอยู่กับไบร์ทคนเดียว
ขี้ขลาด
งั้นเดี๋ยวไม่หล่อ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวฉันสอนให้อะปะ
ไม่ <laughs> มันเราไม่ได้รับคำนะขี้ขลาดครับผมขี้ขลาดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อันนี้มันต้องเหมือนโดนโดนด่าว่าเรายอมอย่างเงี้ยเขาเรียกยอม
อ๋อ
ขี้ขลาด ด่าเพราะว่าอันเนี้ยเราจะเป็นประโยคที่เอาไปด่าเนสตอนท้ายว่าที่เธอหนีเงี้ยเธอยอมเหรอเธอขี้ขลาดเหรอ
อ๋อ
อย่างเงี้ยฉะนั้นอันเนี้ยมันต้องถูกเน้น
โอเคค่ะ
แล้วไบร์ทก็เหมือนไม่รู้ไม่เคยรู้ตัวมาก่อนใช่ไม่ได้ยอมรับทันทีไม่ใช่
ใช่ ใช่ไม่ได้ยอมรับทันทีบอกเฮ้ยจริงว่ะ คือเขาเป็นคนปลุกให้ความกล้าหาญเราเกิดขึ้นอ่ะอืม
ค่ะ
ใจร้าย
เออ ว่าจะถามตั้งนานแล้ว ว่าทำไมนายต้องยอมพุ่มกับให้เขากดขนาดนั้นด้วยอ่ะเป็นฉันนะสวนกลับไปนานแล้วนะเว้ย
ก็เขาเป็นเจ้านายผมอะครับ ผมจะทำอะไรได้ ผมก็ต้องปล่อยไป
อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าปล่อยเขาเรียกว่ายอม ขี้ขลาดว่ะ เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันสอนให้เอาปะ อย่างนี้นะเดี๋ยวนายลองแบบด่าสวนกับฉันดูนะโอเคนะโอเคฉันเป็นผู้กำกับสมมติว่าฉันอะ ด่าเธอนะ ไอ้ขาสั้น ไอ้พุงใหญ่ ไอ้ฟันเหยินไอ้หัวเธอขึ้นขึ้นไอ้หัวเธอขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นด่าเลยด่าเลยตอนนี้ด่าเลยด่าด่าตอนนี้แหละด่าด่าด่าสิ
ไม่ได้อะ
ดีแต่ต้องแบบต้องชัดๆนะ ใจร้ายอ่ะ เสียงมันยังดังได้อยู่ไม่ต้องแผ่วแต่ว่าให้อารมณ์มันแบบ คือคำด่ามันแบบคำด่ามันแบบน่ารักมากอ่ะมันมันนึกว่ามันจะด่าออกมาแรงกว่านี้แต่แบบพูดได้แค่ใจร้ายอ่ะใช่ปะ
เอาเอาใหม่
ไอทีบิวบิวบิวทีด่ามัน
โอเคนะ ไอ้พุงใหญ่ ไอ้เอวยื่นไอ้ขาสั้นไอ้ไอ้ฟันเหยิน ไอ้หัวเธอไอ้หัวเธอขึ้นขึ้นขึ้นด่าด่าเลยด่าเลยตอนนี้ด่าเลยด่าด่ามาเร็ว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 
ใจร้ายอะ
โอ้ยตายแล้ว
ต้องต้องแล้วเดี๋ยวค่อยแก้แบบเออ
อ่ะจบแล้วไปไปทางโน้นเดี๋ยวแก้เดี๋ยวแก้
อ่าไหนรันอันนี้ทีอ๋อแต่นี้เดี๋ยวขอแก้ blocking นิดนึงนะไบร์ทเป็นอย่างนี้นะลูก
มีผมด้วยครับ
เอเจ้าเนสพูดมาพูดบอกว่าไหนว่าเป็นฉันนะฉันสวนไปแล้วตรงนี้
ฮะ ใช่
เป็นไง
ไบร์ท
ก็เราอยู่ตรงที่เดิมที่เราเล่นประชากร
ทำไมยอมวะ เป็นฉันนะ
ตกลงเนี่ยสนใจข้อเสนอพี่ไหม
สวนไปแล้วนะ
ก็ react ไปหน่อย
ยืดยืด
จ๊ะ
เออ